เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ผมวัฒนาเบ้กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่องส่งเกียร์ครั้งสุดท้ายโดยดองกี้ตอนที่ 40 นะครับ นิยายเรื่องนี้มีอีบุ๊กถ้าใครสนใจหนังสือสามารถสั่งซื้อได้ทาง Twitter ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เรื่องราวจะเป็นไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอนเข้าที่เข้าทาง พอมาถึงบ้านผมใกล้พี่แบร์เอารถไปจอดไว้ข้างรถเฮียปายที่โรงรถ แล้วพากันเดินเข้าบ้าน พี่แบร์นี่งงงงิงงิงเหมือนยุงบินตอมอยู่ตลอดเวลาเลย อะไรจะปานนั้น ส่วนผมก็แยกเขี้ยวใส่เป็นหมาแล้วเนี่ย คือเรามาบ้านผมนะครับ แล้วป้าอยู่ม้าอยู่ ครบองค์ประชุมเลยเหอะ ป้ามาคิดถึงจัง พอเข้ามาที่ห้องรับแขกสำรอง ผมก็วิ่งเข้าไปหาป้ากับม้าที่นั่งคุยกันอยู่ พยายามแอ๊บแบ๊วเป็นลูกหมาที่แสนน่ารัก แต่เหมือนจะไม่น่ารักสำหรับป้าและมานะ สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ พี่แบร์ตามหลังมานั่งที่โซฟาเล็ก ส่วนผมก็ขอกอบโกยความรักก่อนแล้วค่อยไปนั่งกับพี่แบร์ วันนี้ป้ากับม้าใส่ชุดลำลองสบายๆ แปลกตากว่าทุกที ปกติเห็นทั้งสองใส่สูทตลอดเลย ตอนเช้าก็สูท แม้แต่ตอนกินข้าวเย็นกันแบบป้ากับม้ากลับมาก็ลงมือทานข้าวทั้งๆอย่างนั้นเลย แล้วไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันเปลี่ยนชุดแล้วก็งมเอกสารต่อ ทำงานเก่งจนผมกับเฮียรู้สึกผิดแต่บางที ย้ำนะครับว่าบางที แฮ่ คราวหน้าฉันหวังว่านายจะระวังกว่านี้นะแบร์ ป้าว่าเสียงนิ่งๆ สายตาที่มองพี่แบร์คือทำลูกกูเสียหายอีกมึงตายแน่ สัมผัสได้เลยครับ ครับ ผมจะระวังกว่านี้ สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้น ผมต้องขอโทษคุณพ่อกับคุณแม่จริงๆครับ พี่แบร์ยกมือไหว้อีกครั้ง ป้ากับม้าก็พยักหน้ารับ แล้วท่านก็ถามพี่แบร์นู่นนี่นั่น เหมือนผมเป็นตัวประกอบฉากอะนั่งฟังพี่แบร์คุยกับป้าม้าตัวเองเงียบๆ คุยกันจนผมจะหลับ แต่ต้องถ่างหนังตาไว้ ง่วงเหรอปลาม ลุกขึ้นไปนอนก่อนก็ได้นะ ม้ามีเรื่องอยากคุยกับแฟนเราเยอะเลย มาว่าพร้อมส่งรอยยิ้มสวยๆมาให้ ผมง่วงนะ แต่ผมก็อยากฟังว่าคุยอะไรบ้าง เอาไงดี คิดสิไอ้ปลามคิด ติ๊กตอกติ๊กตอก ผมมองหน้าป้ากับม้าสลับกับพี่แบร์อยู่สักพักก็ตอบกลับแม่ไปว่า ปลามอยากอยู่ด้วยฮะ พอได้รับคำตอบของผมเหล่าผู้ใหญ่ก็พากันคุยเรื่องสัพเพเหระที่ผมไม่เข้าใจ แล้วสักพักก็เริ่มวนเข้าเรื่องงาน เรื่องธุรกิจต่างๆของทางบ้านพี่แบร์ ผมถอนหายใจด้วยความเบื่อหน่ายและเอนหลังพิงพนัก ชันเข่าขึ้นเอียงพิงหุ่นหมีหมีของพี่แบร์ แต่พี่มันไม่สนใจครับ ยังคงคุยกับป้าม้าอยู่ เคเลย อย่ามาสนใจนะเว้ย มีพัด ดูท่าลูกชายฉันจะไม่ไหวแล้วนะ คุณพ่อของน้องบอกก่อนจะพยักพเยิดหน้ามาข้างๆผม ผมหันมองและยิ้มนิดๆที่จริงได้ยินเสียงกรนมาตั้งแต่10 นาทีที่แล้วแล้วล่ะครับ คือน้องนั่งหลับอยู่ข้างๆผมนี่ไง ส่วนผมกำลังคุยกับคุณพ่อและคุณแม่เรื่องธุรกิจของทางบ้านผมเอง อีกอย่างที่เราคุยกันก็เรื่องของน้องด้วย เอาจริงๆในเรื่องราวของความรัก มันดูไวก็จริง อันนี้ผมยอมรับเลย แต่ที่แปลกใจกว่าคือ อุปสรรคของเราสองคนมันน้อยมากๆ มากจนผมคิดว่าในอนาคต ผมกับน้องอาจจะเจอหนักกว่านี้ก็เป็นได้ โคตรกลัวใจเลยว่าผมจะประคองความรักของตัวเองไปได้นานแค่ไหน แบพาน้องขึ้นไปนอนเถอะ ห้องปลามอยู่ริมทางเดินฝั่งขวาห้องที่3น่ะ ขอบคุณครับ ถ้างั้นผมขอตัวพาน้องไปนอนก่อนแล้วกันนะครับ ผมยิ้มให้พวกท่านก่อนค่อยๆช้อนตัวน้องขึ้นมา แล้วเดินออกจากห้องรับแขกขึ้นไปบันไดไปชั้น2ห้องที่3ริมทางเดินฝั่งขวางั้นเหรอ ตื่นเต้นแฮะ ไม่เคยมาห้องน้องเลย ปกติได้เห็นผ่านจอเท่านั้น แต่น้องน่ะไปห้องผมเรียบร้อยแล้ว พอเปิดประตูเข้ามา ปากผมฉีกยิ้มเองทันทีอย่างไม่ทราบสาเหตุ ไม่รู้ดิ ผมบอกไม่ถูกเหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไร แต่ที่แน่ๆคือผมยิ้มไม่หุบ วางลงบนเตียงปุ๊บก็แผลงฤทธิ์ทันที น้องสะบัดตัวแรงๆเหมือนรำคาญใจอะไรสักอย่าง ก่อนจะหันหลังให้ผม คิ้วเรียวๆนั่นก็ขมวดผูกเป็นปม แสบแม้กระทั่งตอนนอนเลยว่าแฟนผมเนี่ย ฝันดีครับ หอมแก้มน้องเบาๆแล้วดึงผ้าห่มพื้นหนาห่มให้ เปิดแอร์อะไรเสร็จสรรพก็ออกจากห้องมา มันคงไม่เหมาะถ้าผมจะอยู่กับน้อง2 ต่อ 2คุณพ่อเขายังไม่ยกเลิกข้อตกลง และผมยังทำตามข้อตกลงอีกอย่างไม่ได้ ก็เอไงครับ เอาเอมาให้พ่อตาแม่ยาย ผมว่าผมไม่รอด ผมไม่มีทางได้เอ แต่อย่างน้อยถ้ามองข้ามเรื่องเกรด ผมก็อาจจะมีสิทธิ์ได้ไปต่อนะ จะไปไหนล่ะ ลงบันไดมาก็เจอกับพ่อของน้องที่เดินออกมาพอดี กลับหอนะครับ ตอนนี้น้องนอนไปแล้วมันคงไม่เหมาะถ้าผมจะอยู่ด้วย ฉันชวนนายมาทานข้าวเย็น ปราไม่ได้บอกหรือไง แถมอีกสักพักแม่บ้านคงจัดโต๊ะเสร็จน่ะ ระหว่างนี้นายมาคุยกับฉันรอปลามตื่นแล้วกันนะ ผมพยักหน้าแล้วเดินตามคุณพ่อออกมาข้างนอก ถ้าไม่ได้เดินมือไพล่หลังเหมือนที่ผมเคยเห็น แต่จะเดินมือล้วงกระเป๋ากางเกงแทน ดูเท่ๆยังไงไม่รู้แฮะ เหมือนผมเห็นเฮียปายเลย แต่ถ้าน้องนี่ต้องไปทางคุณแม่ นายรู้ไหมว่าปลามชอบอะไร น้องชอบกินหมูกระทะครับ แล้วก็ชอบเรื่องของคนอื่นพอตัวเลย ผมตอบไปตรงๆ แต่เลือกใช้คำพูดที่สุภาพหน่อย จะบอกกับคุณพ่อว่าน้องชอบเสือกเรื่องชาวบ้านมันก็ยังไงยังไงอยู่เนี่ย คุณพ่อหัวเราะทันทีที่ได้ยินคำตอบ เขาตบไหล่อย่างชอบใจและยืนยันว่าปลามก็ชอบเรื่องชาวบ้านจริงๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการเข้าไปยุ่งเรื่องคนอื่นมากๆ มันก็ส่งผลเสียต่อตัวน้องได้ คุณพ่อเลยอยากให้ผมดูแลน้องในส่วนนี้ให้ดี ถ้างั้นไว้มีโอกาส คุณพ่อกับคุณแม่สนใจกินหมูกระทะกับผมและน้องไหมครับ ความคิดดีนะ ชวนพ่อกับแม่นายมาด้วยแล้วกัน ยิ้มรับนิดๆแล้วพากันกลับเข้าข้างใน เป็นจังหวะเดียวกับน้องเดินหน้าหงิกลงบันไดมา สายตาของน้องที่จ้องผมนี่ทำเสียวสันหลังว่ะครับ โชคดี คุณพ่อตบหลังผมเบาๆและแยกไปที่ห้องครัว ผมกลืนน้ำลายลงคอและมองเด็กดื้อที่ตอนนี้หยุดมาตรงหน้าผมแล้ว น่ารักอะ ขนาดตื่นไม่เต็มตา อยากฟัดชะมัดเลย ทำไมไม่ปลุกผมอะ แค่ประโยคแรกก็รับรู้ถึงความรู้สึกจากน้ำเสียง น้องขมวดคิ้วมองหน้าผมเคืองๆ แต่ผมต้องเข้าสู้ครับ ดึงน้องมากอดเลยแล้วพาโยกตัวเบาๆ พี่ไม่อยากกวนเวลาเรานอนนี่ครับ ว่าแต่หลับสบายไหมล่ะ ก็มองและยิ้มนิดๆ แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือสองมือที่หยิกแก้มผมจนเจ็บ หยิกอย่างเดียวไม่สาแก่ใจ ดึงยืดยืดจนผมกลัวว่าแก้มและปากจะฉีก สบายมาก แต่ทำไมพี่ไม่อยู่กับผมอะปล่อยให้ผมอยู่คนเดียวเพื่อ เอาถ้าอยู่หอพี่ก็กกเราไปแล้ว แต่ที่นี่ไม่ใช่ ก็ผมอยากอยู่กับพี่ปะ ไปกินข้าว น้องคว้ามือผมไปก็จะออกแรงลากไปที่ครัว ผมมองเจ้าของฝ่ามือยิ้มๆแล้วอยากจับกดแม่งตรงนี้เลย บทจะน่ารักก็น่ารักซะไปไม่ถูก แต่บทจะดื้อก็ดื้อจนผมปวดหัวเหมือนกันนะ พอเราสองคนเข้าร่วมโต๊ะ มื้อเย็นของบ้านน้องก็เริ่มขึ้น บอกตามตรงว่าคุณพ่อกับคุณแม่ของน้องไม่ทำเหมือนผมเป็นคนนอก น้องก็ทำตัวน่ารักสุด ตักนั่นตักนี่ให้ผม แต่พอสบตาผมก็รู้เลยว่า ถ้าอยู่ข้างนอกอย่าหวังเลยว่าน้องจะทำเนี่ย แต่น้องน่ารัก ผมให้อภัย รักเมียต้องยอมเมียครับ ยอมให้อยู่เหนือทุกอย่าง ยกเว้นเรื่องบนเตียง จบ part คืนนี้ให้แบร์นอนพักที่นี่ก็ได้นะปลาม ให้พี่เขานอนห้องลูกไป แล้วไปเอาเสื้อผ้าปลายมาให้ใส่ก่อน ดูจากรูปร่างเนี่ยจะใส่ไซส์เดียวกันได้ ฮะ มาว่าไงนะฮะ ผมถามย้ำยังไม่เชื่อว่าม้าสุดที่รักจะเป็นคนพูดประโยคนั้นออกมา แถมป้าก็ไม่แย้งอะไรเลย ป้าเอาแต่นั่งจิบน้ำเปล่าสลับกับกินข้าวไปเงียบๆ ม้าบอกว่า คืนนี้ให้พี่เขานอนค้างที่นี่กับเราครับ แล้วไปเอาเสื้อผ้าปลายมาให้แบร์ใส่ ส่วนชุดนิสิตส่งให้แม่บ้านซักพร้อมของปลามเลยจ้ะ มายิ้มให้ผมและตักข้าวเข้าปาก ผมยังอยู่ในความอึ้ง ทึ่งและมึนงงว่า อะไรที่ทำให้ม้ากับป้าเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ พอหันมองพี่แบร์รายนี้ส่งสายตาบอกผมเลยว่าคืนนี้เสร็จแน่ เดี๋ยวเดี๋ยวสายตาพี่มันจะโจ่งแจ้งไปแล้ว ทำไมม้ากับป้ายอมง่ายจังอะ ในตอนแรกขาดสุดอะไรสุด เอ้า คืนเรายังสงสัยไม่หยุดป้าจะไล่กลับเดี๋ยวนี้เลย หุบปากฉับเลยผม ส่วนพี่แบร์ก็หัวเราะในลำคอ เฮ้ยได้ยินนะนั่งข้างๆเด้อ ผมใช้เท้าเตะขาพี่แบร์เบาๆ ก่อนมองหน้าม้ากับป้าแล้วพยักหน้า โอเคฮะ เดี๋ยวปลามเข้าไปเอาเสื้อผ้าเฮียให้พี่แบร์ใส่นะ ขอบคุณครับน้องปลาม อีขนลุก ผมถลึงตาใส่พี่แบร์แล้วกำมือยกขึ้นทำท่าจะทุบ แต่พอป้าแกรมไอเท่านั้นแหละกลายเป็นแต่แตะกล้ามแขนพี่แบร์แทน เฮ้ยทำไมป้าไม่เข้าข้างลูกอะ เหรอ ผมคลางเบาๆ เมื่อมีสัมผัสแปลกๆบนต้นขา พอมองหน้าพี่แบร์พี่มันก็ส่งสายตาว่านิ่งไว้ สักพักปลายนิ้วของพี่มันก็เริ่มขยับเหมือนตัวหนังสือเลย และพี่มันตั้งใจเขียนช้าๆให้ผมจับใจความได้ คืนนี้พี่ขอนะครับ หือ ไม่หรอก ไม่ใช่ใช่ไหม พอผมจะอ้าปากถามว่าอะไร พี่แบร์มันก็ยกมือปิดปากในจังหวะที่ป้ากับม้าหันไปคุยกัน ปากพี่แบร์ขยับพูดแบบไม่มีเสียงออกมาว่า คืนนี้พี่ขอนะครับ สัญญาว่าจะเบาๆ รอยยิ้มหล่อๆถูกส่งมาให้ผมได้ร้อนรุ่มใจนิดๆ ผมคว้าแก้วน้ำและดื่มอึกๆจนหมด ก่อนจะบอกป้ากับม้าว่าอิ่มแล้ว พอลุกเดินจากห้องครัวได้ผมก็ชิ่งหนีไปห้องเฮียปาย ไม่เอาแบบนี้ได้ไหม ไม่พร้อมจะเสียตัวโว้ย ตอน หมีมักชอบโกหก ตอนนี้พี่แบร์กำลังอาบน้ำอยู่ในห้องส่วนตัว ผมอยู่ห้องเฮียปายมาหาเสื้อผ้าให้พี่มันครับ แล้วคือผมกลัว กลัวพี่แบร์มันจะใส่ไม่ได้อะพี่แบร์มันหุ่นหมี เฮียผมหุ่นหมา หมีใส่ของหมามันจะไม่แน่นเกินไปเหรอ แต่ก็นั่นแหละ ผมต้องเอาเสื้อกับกางเกงไปให้พี่มัน ผมเลือกเสื้อแขนยาวคอวีกับกางเกงบอลขาสั้นสบายๆ พอเดินออกจากห้องเฮียก็เจอป้าเดินขึ้นมาพอดี หาได้แล้วเหรอ เออ ปลามว่าน่าจะใส่ได้อยู่ แล้วป้าจะนอนตอนไหน ผมเดินเข้าไปกอดป้าและถูหน้ากับอกอ่อนๆ อยากกลับไปเป็นเด็กให้ป้าอุ้มจัง ตอนนี้ถ้าขอให้อุ้มคงถูกมองว่าปัญญาอ่อนแน่ๆ อีกสักพักละ เราน่ะรีบพากันนอน พรุ่งนี้มีเรียนนี่ รับทราบฮะตะเบ้อย่างยิ้มแย้มและหัวใจพองโต ผมมีข้ออ้างกับพี่แบร์แล้วว่าป้าให้นอนเร็วดังนั้น เรื่องนั้นน่ะพับไปก่อน ผมเข้าห้องก็เอาเสื้อผ้าวางบนเตียงแล้วเดินไปคว้าผ้าเช็ดตัวนั่งจุ้มปุ๊กรอพี่แบร์ออกจากห้องน้ำ ทำไมพี่มันอาบน้ำนานขนาดนี้ หรือใจดีล้างห้องน้ำให้ผมด้วยเลย แกรก น่ะ ตายยากด้วย พี่แบร์เปิดประตูออกมาในสภาพผ้าเช็ดตัวพันรอบเอวแบบจะหลุดแหล่ไม่หลุดแหล่ ผ้าผืนเล็กก็คอยเช็ดผมอยู่ หยดน้ำที่เกาะตามตัวพี่มัน ดูแล้วทำให้หมีตัวนี้โคตรเซ็กซี่เลย แต่ไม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 ่ ผมจะไม่ยอมให้พี่มันทำเด็ดขาด ผมจะไม่ยอมเสียตัวจนกว่าจะเรียนจบ ที่พลาดไปนะไม่นับ อาบน้ำเร็ว หรือจะให้พี่จัดเลย ไม่พูดเปล่าเดินเข้ามาหาด้วยจ้า ผมยกทั้งเท้าทั้งมือขึ้นห้ามทันที อย่าอย่าอย่าป๋าบอกให้นอนเร็วๆ เพราะพรุ่งนี้มีเรียน อดนะ ผมบอกแต่ดูพี่แบมมันไม่สะท้านเลยอะคือชิวๆมาก นี่พี่มันไม่หวั่นเลยสินะ แสดงว่าตั้งใจจะทำจริงๆ เราไม่ได้ทำกันทั้งคืนนี่ครับ พี่อยากกอดเราอะ ครั้งเดียวก็ได้ ทำหน้าหงอยด้วยตอนพูด แต่ทำไมผมถึงใจไม่ดีเลยวะ ผมลุกเดินไปห้องน้ำแต่เดินแบบระวังระวังและคอยมองพี่แบร์ตลอด พี่มันก็ยืนโชว์หุ่นหมีโบกมือยิ้มๆให้ผม แหมอารมณ์ดีเนาะ พอเข้ามาในห้องน้ำผมก็คิดหาทางที่จะหลุดพ้นคืนนี้ไป คือไม่อยากอะอยากทำตอนอยากไง แต่ตอนนี้ผมไม่อะไม่สิ ผมแทบไม่อยากทำเลยเพราะผมกลัว แต่ก็นะ พี่แบร์แม่งเล่นผมเคลิ้มทุกทีเลย ผมพยายามอาบน้ำให้ช้าที่สุดเพราะอยากถ่วงเวลา แบบพอออกไปแล้วเห็นพี่แบร์หลับแล้วอะไรงี้ นี่แหละคือแผนที่ผมวางไว้ แต่มันจะสำเร็จไหมนี่สิ ผ่านไปสักพัก และนานพอสมควรแล้วในความรู้สึกผม ผมก็ปิดฝักบัวแล้วเดินมาหยิบผ้าเช็ดตัวพันรอบเอวก่อนจะเปิดประตูทว่า มานอนเร็วมา ไม่ต้องแต่งตัวหรอกเพราะยังไงพี่ก็ถอดแน่นอน พี่แบร์นอนตะแคงมือค้ำหัวโชว์หุ่นหมีท่อนบน ในขณะที่ท่อนล่างถูกปกไปด้วยผ้าห่ม มือหนาข้างนึงตบที่นอนแปะๆ สายตานี่โคตรอ่อยเลยเถอะ ผมทำหน้าจะร้องไห้ก่อนเดินไปที่ตู้เสื้อผ้าแล้วหันมองพี่แบร์ พี่จะทำจริงดิ รอขนาดนี้แล้วพี่แกล้งมั้งครับ โอ้โห น้ำเสียงโคตรจะจริงจังเลยอะ แต่ถ้าปลาไม่เอาก็ไม่ทำครับ เอ๊ะ คือจะดีใจก็ดีใจนะ แต่อีกใจมันก็หวงหวงเพราะน้ำเสียงพี่มันฟังแล้วรู้สึกว่ากำลังน้อยใจอะ ผมสวมเสื้อบอลกับกางเกงบอลแล้วเดินไปที่เตียง ก้าวขึ้นไปนั่งก่อนสะกิดแขนพี่แบร์เบาๆ เป็นไรอะ พี่แบร์ตัวก็ใหญ่ทำไมขี้น้อยใจจังอะหันมา ผมว่าแล้วดึงแขนหวังให้หันมาทางนี้ แต่พี่มันก็เล่นตัวเก่ง ขืนตัวเก่งเหลือเกิน น้อยใจอะไรนักหนาเนี่ย ผมถอนหายใจแล้วไปบีบแขนพี่แบร์หวังให้พี่มันยอมหันมา ผมงงอะเมื่อกี้ก็ยังดีๆอยู่เลย แล้วทำไมตอนนี้ถึงมางอนผมล่ะเนี่ย เราไม่ชอบพี่ก็ไม่ทำไงครับ อย่าให้พี่หันไปเลย เดี๋ยวพี่ทนไม่ไหวขืนใจเราขึ้นมาทำไง จะบ้าไง พี่เป็นแฟนผมไม่ใช่เหรอ มันขืนใจตรงไหนอะ ทุกครั้งเราเคยยอมพี่เหรอวะ มีแต่พี่ทำเราเคลิ้มไม่ใช่หรือไง ถ้าเราไม่เต็มใจแต่แรกมันก็เหมือนพี่ขืนใจเรานั่นแหละครับ นอนเถอะ พรุ่งนี้มีเรียนเช้า ผมว่าผมเคยยอมพี่มันอยู่นะ ครั้งแรกไง แต่ทุกครั้งผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเลย ถึงผมจะบอกให้หยุดก็เถอะ แต่พี่แบร์ก็ทำจนเสร็จทุกครั้งอะ แต่จะว่าไปมันก็เหมือนจริงๆนะ ผมบอกให้หยุดแต่พี่แบร์ก็ไม่หยุด แต่เราเป็นแฟนกันไม่ใช่เหรอวะ ทำไมต้องคิดเล็กคิดน้อยด้วยอะ ไม่เห็นต้องคิดมากเลยอะ อ๋อนอนเถอะครับ เออ ด้วยความหมั่นไส้ผมเลยเตะขาพี่แบร์ไปที แล้วลุกไปปิดไฟนอนหันหลังให้พี่มัน เฮ้อทุกครั้งไม่เห็นเป็นงี้เลย แล้วอยู่ๆมาเป็นแบบนี้เนี่ยนะ มันไม่สมเหตุสมผลเลยอ่ะเฮ้ยหงุดหงิด หมีพัด ไม่รู้ว่าผ่านไปนานกี่ชั่วโมงแล้วที่น้องดับไฟแล้วนอนอยู่ข้างหลังผม ตอนนี้ผมค่อยๆหันมาแล้วขยับเข้าไปกอดน้องจากทางด้านหลัง เสียงลมหายใจเข้าออกอย่างสม่ำเสมอเป็นตัวบอกว่า น้องหลับสนิท แต่เดี๋ยวน้องต้องตื่นแน่ๆ ผมไม่ได้น้อยใจน้องจริงๆหรอกครับ แค่หย่อนอย่าให้ตายใจเท่านั้น ผมอยากกินน้องจะตายห่าพอกอดน้องแล้วกลิ่นครีมอาบน้ำที่น้องใช้ก็โชยเข้าจมูกเล็กน้อย แต่ผมชอบนะ มันหอมดีนะ รักเรานะครับ กระซิบข้างหูแล้วกัดเบาๆก่อนซุกไซ้ใบหน้าลงบนลำคอ สองแขนสอดกอดน้องแน่นพลางลูบไล้ฝ่ามือไปทั่วหน้าอกและหน้าท้อง เสื้อบอลที่น้องใส่นี่โคตรเกะกะผมเลย แต่เอาเถอะ ผมจะไม่ถอนแล้วกัน เออ น้องขยับตัวแล้วปาดมือผมที่ยุ่งย่ามกับหน้าอกน้อง ผมปล่อยให้น้องทำไป แล้วพอน้องเงียบ นิ่ง ผมถึงทำต่อ สอดมือข้างหนึ่งเข้ามาในเสื้อแล้วคลำหาบางอย่าง ก่อนจะสะกิดเบาๆ ลมหายใจน้องเริ่มเปลี่ยน สองขาเริ่มขยับเบียดกันไปมาและอีกไม่นานน้องอาจจะตื่น แต่คงไม่มีแรงด่าผมแน่นอน พี่แบร์ไหนบอก เสียงงงเงียของน้องที่พยายามถามผมนั้นแม่งฟังแล้วโคตรน่ารักเลย ชอบว่ะ ชอบเสียงของน้องตอนงงเงียที่สุด ฟังดูแบบแหบดื้อๆและเซ็กซี่ยังไงไม่รู้ บอกอะไรครับ พี่จำไม่เห็นได้เลย จบจากวิศวะผมควรไปต่อนิเทศใบที่2แทนนะครับ แต่นั่นละเพราะน้องแม่งน่ารักผมเลยต้องแสดงหน่อย ผมดึงมือออกจากเสื้อแล้วจับน้องนอนหงายก็จะกดจูบลงบนปากน้อง น้องดูหงุดหงิดที่ผมรบกวนการนอน แต่ผ่านไปสักพักน้องก็เริ่มให้ความร่วมมือแบบงงๆด้วยนะครับ ผมง่วงอยากนอน นอนไปครับ พี่ทำเอง หอมแก้มน้องแล้วคลำขอบกางเกงก่อนจะดึงมันออกและทิ้งลงข้างเตียง ด้วยความที่มันมืดจนเกินไปผมเลยเอื้อมเปิดไฟบนหัวเตียง น้องหรี่ตาทันทีที่รับแสงไฟ คิ้วเรียวขมวดมุ่นเข้าหากันจนแทบจะรวมเป็นหนึ่ง นี่เช้ามาผมคงโดนโกรธแน่ๆ แต่ตอนนี้ช่างมันก่อน เพราะผมต้องข้ามไปก่อนนะครับ ไปอ่านกันเอาเองเด้อ NC นะครับ เสียงหอบหายใจดังก้องห้อง พอเสร็จผมก็เริ่มง่วงเหมือนกดปุ่มเพลย์จากตอนแรกที่พอสความง่วงเอาไว้ ในขณะที่เปลือกตาผมจะปิด ขออีกรอบนะครับ พี่แบงก์ก็ปล่อยให้ผมได้นอน ผมถูกจับนอนคว่ำหนังตุ๊กตา แล้วจากนั้นแรงถาโถมก็กระหน่ำใส่ดังพายุ โอเค ขนาดนี้ผมก็ไม่ต้องนอนแล้วล่ะแม่ง แต่ต่อจากนี้เนี่ยผมบอกเลยว่า ผมจะไม่เชื่อคำพูดของหมีตัวนี้แล้ว โกหกเนียนแสดงเนียนชิบหาย ถ้าไม่รู้จักตั้งแต่แรกว่าเรียนวิศวะ บอกเรียนนิเทศสาขาการแสดงผมก็เชื่อแบบไม่มีข้อกังขาใดๆ เช้ามา เหมือนเช้านี้พระเจ้าจะเข้าข้าง ที่วันนี้อาจารย์ยกเลิกคลาส และไบร์ทไลน์มาบอกพอดี ผมเลยได้นอนต่อ แต่เรื่องของเรื่องก็คือ บ้านทั้งหลังมีแค่ผมกับพี่แบร์ เพราะวันนี้มันตรงกับวันหยุดของคนงานตั้งแต่แม่บ้านก็ยังคนขับรถ ยกเว้นคนขับรถของป้ามานะ ส่วนพี่แบร์มันก็โดดตามระเบียบครับ นอนกรนอยู่ข้างๆผมเนี่ยละแต่แขนพาดเอวผมไว้ จะยกออกพี่มันก็กระชับดึงเข้าไปกอดอีก คือเหมือนรู้ว่าผมจะหนีไปนอนที่อื่น เฮ้ยพี่ ผู้ชายเหมือนกันแต่รำคาญเสียงกรนได้นะ กรนคลอกคลอกมานานแล้วด้วย ยิ่งตอนกัดฟันนะต้องตบเรียกสติถึงจะหยุด แต่พอพี่มันหลับต่อเสียงกัดฟันก็ดังอีกโอ้ยนอนเหมือนคนแก่เลยแม่ง ผมเลยควานหาหูฟังมาใส่แล้วเปิดเพลงนอน อีกเดี๋ยวตื่นแล้วต้องอ่านหนังสือ การสอบเริ่มใกล้เข้ามาแล้วนะครับ ด้วยศักดิ์ศรีของคนฉลาดของกลุ่ม ผมจะต้องเอาอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ F ส่วน A ขอเว้นไว้ก่อนป้าต้องเข้าใจผมแน่ๆละ ช่วงสายเราตื่นมานั่งอ่านหนังสือที่ริมสระ ผมอ่านไปตีขาเล่นน้ำไป จริงๆอยากลงไปเล่นน้ำมากกว่าอ่านหนังสืออีก แต่แค่วางแล้วจับโทรศัพท์พี่แบมมันก็ตีมือผมละ แหมที่ตัวเองอะเล่นเกมเอาเล่นเกมเอามันน่าตบไหม หิวว่าพี่แบร์กินอะไรดี กินปลาม เดี๋ยวถีบตกสระเลย เอาดีๆดิผมหิวนะเนี่ย เดี๋ยวพี่ไปดูให้ว่าในครัวมีอะไรพอทำได้นะ จะได้ทำ พี่ทำเป็นเหรอ Google มีไว้ทำไมครับแฟน ถามยิ้มยิ้มแล้วลุกเดินถือโทรศัพท์เข้าไปในบ้านเออหือบ้านผมจะไม่บึ้มใช่ป่าวะ คือผมบอกตรงๆว่าคบกันมา ผมไม่แน่ใจเลยว่าพี่มันทำอาหารเป็นไหม ปกติซื้อมากินกันอย่างเดียวอะเอาไงดี โทรเรียกดับเพลิงมา standby ไว้ก่อนได้ปะเนี่ย โอ้ยเบอร์ดับเพลิงในมือมันสั่นละ กลัวบ้านมืดชิบหายเลย เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ 41 นะครับ ตอน 41 เมนซีด้วยนะ อย่าลืมไปอ่านกันนะครับ ถ้าใครอยากติดตามผลงานคุณนักเขียนดองกี้เพิ่มเติม สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิป ไปคอมเมนต์หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นักเขียนกันได้นะครับ ตอนหน้าจะเป็นยังไงนั้นฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใน EP ต่อไป เจอกันครับ สวัสดีครับ ผมวัตนาเบ้ ซักผ้ายัง ยัง กินข้าวยัง ยัง อาบน้ำยัง ยัง จะนอนยัง ยัง ดูคลิปยัง ยัง กดไลค์ยัง ยัง กด sub ยัง ยัง กดดิ่งยัง ยัง จะกดยัง ยัง เออไม่ต้องกด